สวัสดีแฟนลูกหนังทุกท่านครับ กลับมาพบกับพ่ออม Football Life เหมือนเช่นเคยครับ ทัศนะบันๆด้านกีฬาฟุตบอลคลิปนี้มาแบบ ภาพรวมนะครับของลีกใหญ่ๆในทวีปยุโรปนะครับ หลังจากที่ ในช่วงปลายเดือนนี้นะครับ สัปดาห์หน้าก็จะมีการ โมกแข้งนะครับของทีมชาติต่างๆนะครับ ทั้งคัดเลือกโปรแกรมแล้วก็มีโปรแกรมอุ่นเครื่องกันนะครับ ก็ทำให้ลีกในยุโรปต้องปิด เรียกว่าพักเบรกชั่วคราวนะครับ ทีนี้ ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็ได้ รอบ 8 ทีมไปแล้วนะครับ แล้วก็มีการประกบคู่กัน ก็เรียกว่า 2 ทีมจากอังกฤษเนี่ย เขาใช้คำว่าอะไรล่ะ ร้องซีดได้ไหมครับ <laughs> นะครับ 2 ทีมจากอังกฤษเนี่ยต้องใช้คำว่าร้องซีดได้ไหมก็ เอาแบบนี้แล้วกันนะครับ คือจับสลากรอบ 8 นี่จะเป็นการจับสลากครั้งสุดท้ายของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกของฟุตบอลยุโรปนะครับ ก็จะทำให้ตอนนี้จะมีฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ เรอัลมาดริดจะเปิดบ้านเจอกับ เชลซีนะครับ แล้วก็ใครชนะเนี่ยจะไปเจอผู้ชนะระหว่างแมนซิตี้กับบาเยิร์น ก็มีโอกาสเป็นไปได้ครับ เชลซีเจอกับแมนซีหรือมาดริดเจอกับบาเยิร์นก็เป็นไปได้ หรือจะไขว้กันก็เป็นไปได้ทั้งสองนะครับ อีกฝั่งหนึ่งฝั่งขวาเนี่ยค่อนข้างเบาครับ ก็คือเอซีมิลานทำศึกกันโชกับนาโปลีนะครับ เรียกว่านาโปลีเป็นจ่าฝูงมิลานก็อยู่ประมาณอันดับ 3 อันดับ 4 ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งคู่ก็เป็น 1 ทีมจากอิตาลีครับ อินเตอร์ครับ อยู่ฝั่งขวาหมดเลยครับ กันโชเซเรียมา 3 ทีมนะครับ เยอะกว่าเพื่อน นะครับ อินเตอร์เนี่ยจะได้เจอกับเบนฟิก้านะครับ ทีมแกร่งจากโปรตุเกส ก็ต้องมาดูครับ ถ้าดูกวาดสายตาดู โอ้โห ฝั่งซ้ายนี่คือ แชมป์เพียบภาพไปหมดยกเว้นแมนซิตี้นะครับ ส่วนฝั่งขวาเอซีมิลานก็แชมป์7สมัยนะครับ อินเตอร์ นาโปลี เบนฟิก้าเนี่ยน่าจะยังไม่เคยได้นะครับก็ถือว่า รอดูกันนะครับ มารอดูกันว่าท้ายที่สุดแล้ว ฝั่งซ้ายฝั่งขวาคู่ชิงชนะเลิศจะเป็นใครนะครับ นั่นคือยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเอาคร่าวๆแค่นี้ ทีนี้ฟุตบอลในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ อย่างพรีเมียร์ลีก บุนเดสลีกา ลาลีกา กันโชเนี่ยจะกร่อยไปนิดนึง เพราะว่าจะเป็นการจะเข้มข้นในเรื่องของการลุ้นอันดับ 2 3 4 5 พวกนี้นะครับ แม้กระทั่งยูเวนตุสที่โดนตัดแต้มไปเท่าไหร่ 12 หรือ 15 แต้มเนี่ย ก็ขึ้นมาจ่อแล้วนะครับ ส่วนปารีสแซงต์แชร์กแมงก็สะดุดหัวทิ่มคาบ้าน แต่ก็ไม่ได้เลวร้ายอะไร เพราะว่าคะแนนมันยังค่อนข้างห่างนะครับ ส่วน ลาลีกาก็มีเกมเอลกลาซิโก้ใช่ไหมผมเรียกถูกหรือเปล่า <laughs> นะครับบาซ่ากับมาดริดก็เป็นฝั่งเจ้าบนทุ่มที่เฉือนเอาชนะไปนะครับบาเยิร์นก็แพ้ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นไป นะครับส่วนฝั่งของพรีเมียร์ลีกเนี่ยไม่มีพลิกนะครับ อาร์เซนอลอาศัยช่วงจังหวะที่ แมนซิตี้นะครับ โชว์ฟอร์มแกร่งในฟุตบอลถ้วยก็คือไปถล่มไลป์ซิก 7-0 ในแชมเปี้ยนส์ลีกเลก 2 รอบ 16 ทีม แล้วก็เมื่อคืนวานก็ถล่ม ทีมรองบอลไปอีก 6-0 นะครับ โดยเป็นการยิงของเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์แฮตทริกอีกแล้วอะไรประมาณนี้ นะครับ แต่อาร์เซนอลไม่สนใจครับ เมื่อคืนนี้ก็เปิดบ้าน ถล่มเอาชนะคู่แข่งเหมือนกันนะครับ อาร์เซนอลบอกว่าไม่แคร์นะครับ ก็ถล่มไป 4-1 เลยนะครับสำหรับ ไอ้ปืนใหญ่นะครับ เรียกว่าดาหน้ายิงคริสตัลพาเลซไปแบบไม่ไว้หน้า ส่วนเชลซี ก็ทำท่าเหมือนจะดีนะครับ ก็สะดุดคาบ้านให้กับเอเวอร์ตันอีกแล้ว 2-2 นะครับ เมื่อคืนนะครับ เป็นการแข่งฟุตบอลพรีเมียร์ลีก แล้วก็ส่วนวันเสาร์เนี่ยก็มีพรีเมียร์ลีกอย่างที่เราทราบกันไปตั้งแต่คืนวันศุกร์นะครับฟอเรสต์แพ้นิวคาสเซิลวิลล่าถล่มบอร์นมัธนะฮะนี่บอร์นมัธชนะลิเวอร์พูลมานะครับแหมเก่งเหลือเกินนะครับ ส่วนเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยก็มีสะดุดเสมอกับเลสเตอร์นะครับเซาท์แฮมป์ตัน ไล่ตีเสมอท็อตแนมได้แบบแหมแสบเลย 3-2 นะครับ แล้วก็วูฟแพ้คาบ้านให้กับลีด 2-4 นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ ทีนี้ ในส่วนของ FA คัพ นะครับ ในส่วนของ FA คัพเนี่ย มันก็จะมี ในเรื่องของ แมนยูนะครับที่ลงสนามเมื่อคืนนี้แล้วก็เหมือนก็จะมีดราม่าคือเกมเนี่ยมันจบครึ่งแรก 0-0 แล้วก็ผ่านไปสัก นาทีที่เท่าไหร่แล้ว 60 หรือเปล่า 50 50 ต้นครึ่งหลังนะครับนาทีที่ 50 พอดีเลยนะครับ เป็นทางด้านของมิโตรวิชนะครับยิงให้ฟูลแลมทีมเยือนขึ้นนำ แต่นาทีที่ 72 เนี่ยคือจุดพลิกผันนะครับ เมื่อแมนยูได้โอกาสยิงทาง เสาด้านซ้ายมือแล้วก็วิลเลียนเนี่ยนะครับพยายามที่จะเข้าไปบล็อก แล้วก็เมื่อผู้ตัดสินดู VAR แล้วปรากฏว่ามีการใช้มือช่วย ก็ถูกใบแดงไล่ออกไปแต่ครับ คนที่เสียค่าโง่แล้วแฟนฟูลแลมอาจจะต้อง คือไม่รู้จะโกรธลงหรือเปล่าเนาะก็คือมิโตวิชนั่นแหละนะครับ เพราะว่ามิโตวิชเนี่ยเป็นคนยิงประตูให้กับฟูลแลมทั้งในพรีเมียร์ลีกแล้วก็คือเป็นกองหน้าตัวเป้าว่าอย่างนั้นเถอะนะครับยิงประตูกับทีมใหญ่ๆเนี่ยยิงได้มาตลอด แต่พอมันเกิดปัญหาขึ้นในเกมที่เมื่อคืนนี้ที่วิลเลียนโดนไล่ออกเนี่ย มันกลายเป็นว่ามิโตรวิชเนี่ยไปผลักไปอะไรใส่ผู้ตัดสินนะครับ ไปแสดงกิริยาก้าวร้าวแล้วเพื่อนก็ห้ามกันไม่ทันก็โดนใบแดงไปอีกคนหนึ่งก็เหลือ 9 คนพอเหลือ 9 คนเนี่ย เกมเช็คมาบรูโน่เฟร์นันเดสก็ยิงจุดโทษเข้าไป 1-1 หลังจากนั้นก็เป็นซาบิเซอร์ยิง 2-1 นะครับบรูโน่เฟร์นันเดสยิงปิดกล่องช่วงทดเจ็บไป 3-1 ก็ เรียบร้อยครับเข้ารอบตามแมนซิตี้ต่อไป ดูรายชื่อของ ฟุตบอลเอฟเอคัพแล้วเนี่ยครับผมก็ถ้าจะเอาให้มันสุดนะ ก็คงจะต้องเป็นแมนซิตี้ชิงกับแมนยูนะครับนี่ถ้าจะให้มันสุดนะ เท่าที่ดู กวาดสายตาดูแล้วนะครับ อ่ะ ทีนี้ไปลองสรุปดูนะครับลีกต่างๆของ ยุโรปว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับเริ่มกันที่พรีเมียร์ลีกเลยอาร์เซนอลครับอย่างที่บอกอาศัยช่วงเวลาที่แมนซิตี้เล่นฟุตบอลถ้วยก็เอาชนะพาเลซเมื่อคืน 4-1 ก็ขึ้นมาอยู่ที่ 69 คะแนนนะครับทิ้งห่างแมนซิตี้ไปเป็น 8 แต้ม ด้วยจำนวนนัดที่แข่งมากกว่า 1 เกมนะครับแล้วประตูได้เสียของอาร์เซนอลตอนนี้บวก 40 นะครับไล่หลังแมนซิตี้เหลือแค่ 2 ลูกสำหรับประตูได้เสียส่วนแมนซีในแข่งน้อยกว่า 1 นัดแข่งไป 27 นะครับมี 61 แต้มตามหลังอาร์เซนอล 8 แต้มนะครับลูกได้เสียบวก 42 อันดับ 3 เป็นแมนยูนะครับ 26 นัดมี 50 แต้มอันดับ 4 ครับเป็นสเปอร์มี 49 แต้มยังแซงแมนยูไม่ได้เพราะว่าโดนเซาท์แฮมป์ตันตีเสมอไป ส่วนนิวคาสเซิลนะครับแม้เกมล่าสุดจะชนะพานอตติงแฮมฟอเรสต์แต่เมื่อกลางสัปดาห์นู้นก็มีสะดุดก็เลยยังหยุดอยู่ที่ 47 แต้มนะครับก็ เรียกว่าตอนนี้ทั้งสเปอร์แล้วก็นิวคาสเซิลเนี่ยนะครับโดยเฉพาะนิวคาสเซิลที่แข่งเท่ากับแมนยูตาม 3 แต้มเนี่ยได้ลุ้นอันดับ 3 ไปในตัวนะครับส่วนลิเวอร์พูลครับ อันดับ 6 เนี่ยหล่นมาอยู่ที่ 6 หลังจากที่ไปแพ้บอร์นมัธนะครับก็ แข่ง 26 นัดมี 42 แต้มเท่ากับ ไบรตันและเบรนท์ฟอร์ดนะครับ3ทีมเท่ากันเลยแต่ลิเวอร์พูลบวก 18 ไบรตันบวก 15 เบรนท์ฟอร์ดบวก 9 นะครับก็ถือว่าถ้ามองถึง top four ลิเวอร์พูลยังตามหลังสเปอร์อันดับ 4 อยู่ 7 แต้มนะครับ 7 แต้มแต่ลิเวอร์พูลแข่งน้อยกว่า 2 นัดก็ไม่อยากคาดหวังอะไรเพราะว่าต้นเมษานี่โอ้โหเยือนแมนซีเยือนเชลซีและเจออาร์เซนอลก็ไม่รู้ว่าจะหล่นลงไปอยู่อันดับ 10 อีกหรือเปล่าสำหรับหงแดงก็สู้ๆครับเดี๋ยวพักเบรกให้ทีมชาติไปก่อน ท้ายตารางของพรีเมียร์ลีกตอนนี้นะครับเป็นทางด้านของเวสต์แฮมอันดับ 18 นะครับมี 24 แต้มอันดับ 19 เป็นบอร์นมัธ 24 แต้มอันดับ 20 บ๊วยเป็นเซาท์แฮมป์ตัน23 นัด23 แต้มโทษทีนะครับแล้วเซาท์เนี่ย แข่งมากกว่าเพื่อนด้วยนะครับ28 นัดเข้าไปแล้วเหลือเกมการแข่งขันอีกแค่ 12 เกมแล้วก็ ดูจากแต้มนะครับถ้าสมมุติเซาชนะได้จะกระโดดไปถึง 26 แต้มนะก็จะไปอยู่ในกลุ่มเดียวกับฟอเรสต์เอเวอร์ตันกับลีดโน่นเลยนะครับเพราะนั้นทีมตั้งแต่อันดับ 12 ลงมานะครับก็คือพาเลตวูฟแฮมตันนะพาเลตวูฟแฮมตันใน 27 แต้มเอเวอร์ตันลีดกับเอเวอร์ตัน 26 นอตติงแฮมฟอเรสต์ 26 นะครับเลสเตอร์ 25 เวสต์แฮม 24 บอร์นมัธ 24 เซาท์แฮมป์ตัน 23 เนี่ยคือ พร้อมที่จะร่วงได้ทุกทีมนะครับตั้งแต่อันดับ 12 ลงมานี่คือพรีเมียร์ลีกล่าสุดครับ ส่วน FA ครับก็อย่างที่ผมบอกนะแมนยูเข้ารอบ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเข้ารอบนะครับไบรตันก็ถล่มกริมสบีทาไปเข้ารอบนะครับแล้วก็แมนยูเข้ารอบ เนี่ยก็แล้วก็คืนวันเสาร์มี FA ครับไหม นะครับ นะครับ คืนวันเสาร์ไม่มี FA คัพเนาะ FA คัพนี่น่าจะได้น่าจะรอบไอ้นี่แล้วนะครับ ก็เห็นไหมครับ มีอะไรล่ะมีแมนซิตี้ใช่ไหมแมนซิตี้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไบรตันแมนยูเห็นไหมครับสี่ทีม ก็ไม่รู้รอบรองจะจับสลากใครเจอใครบ้างก็เดี๋ยวรอลุ้นกันเอาเนาะ ไบรตันก็ประมาทไม่ได้นะครับถือว่าเป็นทีมที่มักจะเล่นกับทีมใหญ่ ได้ ค่อนข้างดีนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตดูนิดนึงว่าตอนนี้ FA คัพเนี่ยมีการ จับสลากไปแล้วหรือเปล่านะครับ ถ้าจับแล้วก็จะได้แจ้งให้ทราบเลยนะสำหรับ FA คัพ ก็เดินทางมาถึงรอบ ท้ายๆแล้วนะครับจับเรียบร้อยนะครับ รอบรองชนะเลิศนะครับเล่นนัดเดียวจอดนะครับก็เป็นแมนซิตี้เจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแล้วก็ไบรตันเจอกับแมนยูนะครับก็ถือว่า น่าจะยากเนาะก็คืองานของแมนซิตี้เรียกว่า รอเข้าชิง <laughs> นะครับแมนซิตี้นี่คือรอเข้าชิงว่าเจอกับทีมรองบอลแต่ว่าแมนยูก็ถือว่าผมมองว่าสูสีนะมองว่าสูสีนะครับ ตอนนี้เวลาเล่นเนี่ยน่าจะเล่นกันวันที่ 22 เมษายน นะครับ 22 เมษายน น่าจะ 22 23 ประมาณนั้นนะครับเล่นที่เวมบลีย์นะครับรอบรองชนะเลิศเล่นที่สนามกลางนะครับ อ่ะก็นี่คือของพรีเมียร์ลีกครับ ทีนี้ไปดูลีกอื่นๆบ้างนะครับสถานการณ์เป็นอย่างไร แหมบาเยิร์นก็ดันมาแพ้ใช่ไหมครับ ไปดูลาลิก้าครับหลังจากที่มาดริดบุกไปแพ้บาร์เซโลนาเมื่อคืนนี้ก็ทำให้ตอนนี้บาร์ซ่าทิ้ง เรอัลมาดริดไปเป็น 12 คะแนนนะครับเรียกว่าถ้า นับเฉพาะในลาลิก้าเนี่ยเหลืออีก 12 นัด นะครับเหลืออีก 12 นัด ถ้า 12 นัดนี้นะครับ 12 นัดนี้ บาร์ซ่าไม่แพ้แบบรัวๆก็น่าจะยากแล้วบาร์ซ่าเนี่ยน่าจะเป็นทีมที่เสียประตูน้อยที่สุดในทวีปยุโรปเลยหรือเปล่าครับเล่นมาเนี่ย26 นัดเพิ่งจะเสียไปเมื่อคืนนี้น่าจะเป็นลูกที่ 9 นะถ้าจำไม่ผิด นะครับเพิ่งเสียไป 9 ลูกนะครับโอ้โหเป็นทีมที่เกมรับเหนียวมากนะครับในลาลีกา ส่วนมาดริดเนี่ยโดนทิ้งห่างไปเป็น 12 แต้มนะครับแล้วก็โดนแอตเลติโกมาดริดไล่หลังมาเหลือ 5 แต้มนะครับส่วนอันดับ 4 เป็นเรอัลโซซิดาด28 48นะครับเรอัลเบติสอันดับ 5 45 แล้วก็บียาร์เรอัลอันดับ 6 41 ท้ายตาราง 3 ทีมตกชั้นเป็นบาเลนเซียอัลเมเรียและเอลเช่นะครับโดยเฉพาะเอลเช่นี่น่าจะจองตั๋วไปแล้วนะครับส่วนบาเลนเซียอัลเมเรียก็ยังมีแต้มตามหลังพวกเอสปันยอนเรอัลบายาโดลิดคาดิสเซบียาคาเตเฟ่อะไรพวกนี้ไม่ห่างมากนะครับ นี่คือลาลิก้าสเปนล่าสุดนะครับ ทีนี้ไปดูเรื่องของกันโชซีเรียอาบ้างนะครับกันโชนาโปลีทิ้งขาดไปแล้วนะครับ27 นัดตอนนี้71 แต้มนะครับล่าสุดก็บุกไปชนะคู่แข่งด้วย ลาซิโอครับทำศึกกรุงโรมเมื่อคืนวานเอาชนะโรม่าไป 1-0 ก็ขึ้นมาอยู่ที่2นะครับมี52 แต้มอินเตอร์อยู่ที่3นะครับแพ้ยูเวนตุสไปนะครับอินเตอร์50 แต้มแล้วก็เอซีมิลานหล่นไปอยู่ที่4 48 แต้มโรม่าอยู่ที่5 47แล้วก็อาตาลันตาอยู่ที่6 45นะครับแล้วก็ยูเวนตุสขึ้นมาอยู่ที่7นะครับมี41 แต้มก็ได้ลุ้นพื้นที่ยุโรปนะครับหลังจากถูกหักแต้มไปที่มีปัญหาเรื่องของการเงินนะครับ ท้ายตารางกันโชครับพื้นที่สีแดงมีเวโรนาซามโดเรียแล้วก็เครโมเนเซ่นะครับก็แต้มโดยเฉพาะเครโมเนเซ่กับซามโดเรียและเวโรนาเนี่ยแต้มเพิ่งจะหลัก10นะครับส่วนอันดับ17สเปเซียเนี่ยขึ้นไปก็24 แต้ม ก็ถือว่า หลายทีมก็ร่อแร่ครับนะหลายทีมก็ร่อแร่หลายทีมก็ ยังมีลุ้นที่จะอยู่รอดกันนะครับ บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับโอ้โหหลังจากที่หัวค่ำเนาะแข่งก่อนโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ถล่ม FC โคโลนไป 6-1 นะครับคู่ ดึกๆถัดมาเนี่ยไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นของ ชายหนุ่มอย่างชาเบียลองโซครับแล้วก็เป็นอดีตนักเตะของลิเวอร์พูลและบาเยิร์นด้วยครับก็ เปิดบ้านเอาชนะบาเยิร์นมิวนิกไป2-1 นั่นทำให้ตอนนี้บุนเดสลีกาเยอรมันครับแชมป์ไม่ใช่แชมป์ จ่าฝูงเปลี่ยนมือครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แข่ง 25 นัดมี 53 คะแนนนำหน้าบาเยิร์นมิวนิกที่ตามมาที่ 25 นัด 52 คะแนนตามอยู่แต้มเดียวนะครับบาเยิร์นตามหลังอยู่แต้มเดียวแต่ก็ เป็นการส่งสัญญาณว่าปีนี้บุนเดสลีกาบาเยิร์นไม่ขาดลอยเหมือนเดิมนะครับแต่ท้ายที่สุดใครจะได้แชมป์ยังมองยาก อันดับ 3 เป็นยูเนียนเบอร์ลินครับก็ตามมาไม่ห่างมากนะครับ48 แต้มไฟรบวก 46 ไลป์ซิก 45 ไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ต 40 นะครับทีมเชียร์ของผมเวเดอร์เบรเมนอยู่อันดับ 31 นะครับ3ทีมท้ายตารางนะครับ2ทีมที่ตกชั้น2ทีมที่อยู่ในโซนสีแดงนะครับมีชาลเก้ 04 กับสตุตการ์ดนะครับส่วนอันดับ 16 เนี่ยบุนเดสลีกาเขาจะมีการเพลย์ออฟกับ จากบุนเดสลีกา2นะครับมีการเพลย์ออฟกันก็แจ้งให้ทราบเนาะ ไปลีกสุดท้ายครับลีกเอิงฝรั่งเศสครับหลังจากที่คืนวันเสาร์ทางด้านของปารีสแซงต์แชร์กแมงแพ้คาบ้าน ก็ทำให้ตอนนี้การลุ้นแชมป์มันก็ไม่ได้แตกต่างจาก ทางด้านของลาลีกากับกันโชมากนักนะครับปารีสแข่งไป28นัดมี66นะครับยังนำหน้าโอลิมปิกมาร์เซยอยู่7แต้มนะครับก็ค่อนข้างห่างนะในยี่ห้อของปารีสเนี่ยนะครับ7แต้มผมว่าเยอะนะครับโดยเฉพาะคู่แข่งที่ตามหลังมาก็ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากนะครับมีขึ้นมีลง นะครับอันดับ3เป็นแลนส์ครับ57แล้วก็อันดับ4โมนาโค54นะครับ ลองนะครับตัวทีเนาะน่าจะออกเสียงว่าลองนะลอง57นะครับโมนาโก54แล้วก็แรนส์50นะครับอันดับ5 3ทีม4ทีมท้ายตารางนะครับลีกเอิงน่าจะตกชั้น4ทีมนะครับมี อ่านว่าไงครับโอซัวใช่ไหมโอซัวหรือโอเซอร์นี่แหละนะครับ3-4 ทีมมาซักซิโอ แองเจิล โทรเยส โทน้อง <laughs> เสียงก็จะออกยากนิดนึงนะของลีกเอิงฝรั่งเศสเอาประมาณนี้คร่าวๆนะครับทีนี้ก็ต้องบอกว่าแหม สรุปยังไงดี แมนยูลุ้นทริปเปิลแชมป์เนาะเพราะว่ายูโรป้าลีกเมื่อกี้ลืมพูดถึงยูโรป้าลีกนะครับแมนยูก็เข้ารอบ ต่อไปไปเจอกับเซบีย่าส่วนเวสต์แฮมมีโอกาสที่จะหลุดเข้าไปถึงเป็นแชมป์ได้เหมือนกันในยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับเรียกว่าโอ้โหส่วนเชลซีเองนะครับแม้ว่าจะจับสลากเจอกับมาดริดก็ต้องบอกว่ายังอยู่ในเส้นทางนะครับยังอยู่ในเส้นทางเช่นเดียวกันกับแมนซิตี้ที่คาดหวังว่าอยากจะคว้าแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกเป็นครั้งแรกก็ต้องฝ่าด่านทั้งบาเยิร์นก่อนในรอบ8ทีมนะครับฝ่าด่านบาเยิร์นได้แล้วก็ต้องไปฝ่าด่าน เชลซีหรือมาดริดในรอบรองอีกโอ้โหไม่ธรรมดานะรอบชิงยังไม่รู้ว่าจะเจอใครเอาเป็นว่าฝั่งซ้ายเนี่ยใครหลุดเข้าไปชิงเนี่ย ภาษีดีครับนะภาษีดีแต่ฝั่งขวาเนี่ยผมแอบปันใจเชียร์นาโปลีนะครับด้วย ฟอร์มการเล่นด้วยผลงานที่มันโอ้โหเอกอุทั้งในการโชว์แล้วก็ ในเวทียุโรปนะครับในระยะหลังเรียกว่าสานต่อได้ดีกว่าอาตาลันตาอาตาลันตานี่ก็ดีดีพอดีดีดีไปสักระยะมันไม่สุดแล้วอาตาลันตาเริ่มหล่น นะครับแต่ว่านาโปลีเนี่ยโอ้โหนี่มีแต่ขึ้นกับขึ้นนะครับเสียดายเสือเตี้ยมาราโดน่าเนาะอดีตตำนานอีกคนหนึ่งของนโปเลียนลูกหนังเขาเสียชีวิตไปแล้วนะครับอ่ะก็ขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ส่วนใครที่สนใจสินค้าของทางช่องนะครับไม่ว่าจะเป็น แก้วน้ำนะครับนี่สกรีนตาสโมสรเลือกได้นะครับจะลิเวอร์พูลแมนยูแมนซิตี้ได้ทุกลีกเลยนะครับเลือกได้แล้วก็ ด้านนี้ก็จะเป็น รูปของผมเนาะเป็นรูปผมแล้วก็พร้อมกับชื่อช่องตรงนี้แล้วก็ด้านใต้ของตาสโมสรตรงนี้นะครับก็ฟรีนะครับเป็นโปรโมชั่นฟรีสำหรับแฟนช่องฟุตบอลก็สกรีนให้ฟรีเลยอยาก จะสกรีนชื่อเราหรืออยากจะสกรีนเป็นของขวัญให้ใครนะครับนะก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ รวมถึงเสื้อยืดประวัติศาสตร์แมตช์ประวัติศาสตร์แดงเดือด 70 ก็สั่งจองได้กับ ข้อมูลที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผมไปแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้ากับพ่ออุ้ม Football Life ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามสวัสดีครับ